ป๊าด พี่น้องจ๋า อันทางนอกนี่งาม งามคัก งามคัก ป๊าด สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเด้อจ้า มาบุกดงเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า กะนี่กะนั่งงงในดงเห็ดคือเก่าพี่ ดำกึกซึกไปข้างใน แม่นเบิดจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องมาลุยผู้เดียว อันส่งลุงหน่อยเมือบ้านแล้ว พี่น้องจ้า เดี๋ยวอันคลิปอันน้องเด็กเตอร์กับลุงหน่อยมาหาเก็บเห็ดนำกัน ถ้าลองดูดูเที่ยวเด้อจ้าพี่น้องจ้า กะอบอุ่นคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า ไป มื้อนี้อิ๋วกะบ่หลาย อิ๋วสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดอีหลีจ้าพี่น้องจ้า มา สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องมานั่งงงในดงเห็ดอีกแล้ว พี่น้องจ้า โพดโพ อิ๋วกะอยู่ข้างทางอีกแล้ว อัน <coughs> อิ๋วเคยพาลุงหน่อยมาแล้วจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ข้ามมาฮอดทางพี้จักเทื่อพี่น้องจ้ะ เพราะว่าอันอยู่ทางฝั่งพุ้นก็หลาย พี่น้องจ้ะ บัดมาเบิ่งทางนี้จั่งใด เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆ โอ้ โพดโพ พุ้น พี่น้องจ้ะ เป็นดง เป็นดงอีหลี ใหญ่ งาม พอดีเก็บจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า บ่เว้าหลายยายห่างกะลงมือเลย มื้อนี้แดดดีอีกแล้ว น้องเด็กเตอร์เพิ่นนั่นไปเล่นกับย่า พี่น้องจ๋า เห็ดงามคือเก่า นี่ ดอกนี่บ่เอาบ่ได้ คักจ้ะ เอากะต่าน้อยหอยสังมาคือเก่า เต็มกะต่านี่แล้วกะเมือจ้ะ แล้วค่ะมาเก็บเอาใหม่ มันบ่มีหม่องตากพี่น้องจ๋า นี่ แล้วกะอิ๋วกะสิเอาไปนึ่งนำ ทั้งนึ่ง ทั้งนึ่งทั้งตาก มาจ้ะพี่น้องจ้า ลุงหน่อยเพิ่นกะเมือแล้ว แล้วกะอันเพิ่นกลับไปเฮ็ดงานแล้ว กะไผอยากเบิ่งลุงหน่อยกับน้องเด็กเตอร์กะถ้าคลิปจากลุงหน่อยเด้อจ้ะ โอ้โห โพดอีหลี เห็ดอันป่านี่ ย่างไปมุมใดแจใดกะแม่นเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ กำลังอ่อน กำลังอ่อนเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ป๊าด ดอกนี้ พี่น้องจ๋าเบิ่งนะ เห็ดเพิ่นตั้งสีนี่เนาะพี่น้องจ๋า เอาจริงๆแล้วเพิ่นคือกรอบมาก เพิ่นบ่ได้แห้งเนาะ อิ๋วเคยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า จุ่มทางนี้ แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นยังน้อยๆอยู่ แล้วก็อิ๋วก็คิดว่า เอ้า บ่น่าจะเหลือ เพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างทาง แต่ว่าพี่น้องจ๋า เต็ม เต็มเสย เพราะอันในนี่มันต้องย่างเข้ามาในป่าเลิก แต่มันก็อยู่ข้างทางเนาะจ้ะ แต่มันก็ต้องย่างเข้ามาเลิกอะจ้ะ เพิ่นก็สิบ่ได้พากันย่างเข้ามาเนาะ หรือจั่งใด นี่ก็เป็นความโชคดีความหมานของอิ๋วคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ อิ๋วกะสิเก็บไล่ไปจ้ะ ไล่ไปเทื่อละตับ <laughs> เพราะเพิ่นหลายคัก อิ๋วก็บ่ได้เก็บขายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไผอยากได้ ไผมายาม อิ๋วก็ฝากเพิ่นจั่งซี้อะจ้ะ แล้วกะปีนี้ว่าสิเอากลับไปฝากผู้เพิ่นอยู่บ้านเนาะ ผู้เพิ่นอยู่บ้านเฮา นี่ดอกหนึ่ง อู้ บักงาม ดอกนี้ เห็ดป่านี่คักอีหลีจ้ะ พี่ วนอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า หมุนติวๆอยู่นี่ คันว่าสิตั้งกล้องแล้วก็หยุมเอาโลดนี่ ย้านพี่น้องบ่เห็นชัด มาจ้ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้แห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สีเพิ่นตั้งเป็นสีนี่ ก็คือเพิ่นบ่แม่นเห็ดแห้งเนาะ เพิ่นตั้งเป็นสีน้ำตาล อันนี้เปื่อยจ้ะ นี่ เห็ดแม่จ้ะ โอ้ย จุ่มนี่ใหญ่คัก ฟังเสียงลมเสียงธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ย้านอยากไล่ คันเว้าหลายก็ได้ แต่ว่าอันสะออนเห็ดนี่บ่เว้าบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า อู้ พุ้นนะ เบิ่งขา ก็มีบางคอมเมนต์เนาะจ้ะ ที่คอมเมนต์เข้ามาว่า โอ้ย คือเก็บอันซ้าแท้ อันเก็บคือจั่งบ่อยากได้เห็ดนี่ว่าซั่น โอ้ย บ่อยากได้อยู่สิมาเฮ็ดหยัง หนาวก็หนาวเนาะพี่น้องจ๋า อยากได้เห็ด แต่ว่าเป็นคนเก็บบ่ไหว พี่น้องจ๋า อันเนาะ มันอันเก็บแบบไผแบบมันเนาะพี่น้องจ๋า คันเห็ดมันหลายบัดนี้ คันเพิ่นเป็นราจักหน่อย หรือว่าเพิ่นอันทรงสิเปื่อยแหน่ หรือเฒ่าแหน่ หรือดอกน้อยแหน่จั่งซี้ อิ๋วก็บ่เอา เพราะว่าเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ ยามนั้นเฮาก็มาเก็บอีกจั่งซี้แหมจ้ะ เนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากได้เห็ดเนาะ หนาวกะด้อพี่น้องจ๋า นี่มื้อนี้อัน 8-9 องศาหนึ่ง ลมก็พัดเนาะ อยากได้เห็ดจ้ะ จั่งออกมาเก็บเห็ดเนาะ <laughs> คึดฮอดกรรไกรน้อยๆเนาะจ้ะ มาซอยแม่ตัดขาเห็ด อุ้ย นี่พี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ แล้วลางหม่องเพิ่นกะดอกน้อยๆเนาะจ้ะ บางหม่องเพิ่นกะเริ่มสิเปื่อยจักหน่อย นี่ เห็ดออกคักจ้ะพี่น้องจ๋า ป่านี่ นะ อันลุงน้อยมาเบิ่งหันกะ จัดไปจ้ะสามกะต่า เดี๋ยวอิ๋วต้องพาคนน้อยมาบุกแล้วจ้ะนี่ เต็มกะต่าแล้ว <laughs> อันที่อิ๋วเอากะต่านี้มาเนาะพี่น้องจ๋า บ่เอากะต่าใหญ่กว่านี้ เพราะว่าคันสมมุติว่าอิ๋วนึ่งกับมันก็พอดี พอดีได้หนึ่งเทื่อสองเทื่อ แล้วก็พอได้เก็บ แล้วก็คันอิ๋วเอาไปตากกะมีหม่องตากอยู่ พอดีกะต่านี่เนาะจ้ะ แล้วก็อันเห็ดเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มสิหนาวแล้ว อันเพิ่นก็สิชะลอความเฒ่า อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิบ่ได้เฒ่าเร็ว คิดว่าเด้จ้ะ บ่ฮู้คือกัน ก็เลยว่า เอ้า ค่อยๆเก็บเอา มื้อละกะต่าพอ เวลาเฮ็ด เวลาล้างมันจั่งบ่เมื่อยจ้ะ มาเบิ่งทางนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ อู้ งาม งามคัก กะสิได้หนีเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเต็มกะต่าแล้ว พี่น้องจ๋า คักแล้วจ้ะ แต่ว่ากะสิเบิ่งอีกเนาะ เบิ่งไว้เทื่อหน้าค่ะ ได้มาอีก นี่แลงนี่ พี่น้องจ๋า อิ๋วสิอดได้ติ พุ้นนะ ดอกงามกะด้อ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นทางออลอดออลอดเข้าไป อิ๋วนึกว่าคนเพิ่นมาเก็บเนาะ แต่ว่าอิ๋วคาดว่าน่าจะเป็นกวางจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่านี่หม่องนี้เป็นเดิ่นอยู่นี่ เพิ่นน่าจะนอนอยู่นี่ พี่น้องจ๋าเบิ่งพุ้นนะ เต็มอยู่ อู้ โพดโพดโพดจ้ะ โพดแล้ว อุ้ย ตรงนี้ดอกสีน้ำตาล อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องจ๋า ย่างมาอีกหน่อยเดียว พุ้นนะ นี่อีกยอมหนึ่งจ้ะ อยู่ใกล้ๆกัน พี่น้องจ๋า โอ้ เห็ดแหม คักจ้ะ นี่จ้ะ หาหม่องดอกงามๆให้ นี่ ดอกงามดอกใหญ่ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม จั่งใดจั่งสิหาทางเมือเฮือนถืกนี่แบบนี้ มื้อนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกลับมาเก็บอีกจ้ะ ทางพี้ก็คักพี่น้องจ๋า เบิ่ง โอ้ คักขนาด เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาอีกเนาะ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นว่าสิแม่นบ่ อุ้ย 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 เอ้า บาดทีนี้ โอ้ย หมู่เจ้าก็มีไปคู่หม่อง อุ้ย พี่น้องจ๋า หลายอีหลี หลายคัก โพดแล้ว เห็ดหลายคักพี่น้องจ๋า บ่มีหม่องใส่แล้ว แต่ว่ามาย่างเบิ่ง คาเทื่อหน้าได้มาอีกเนาะ พี้อยู่นำทางย่างพี้ก็แม่น โอ้ คักคักคักพี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ โอ้ย แต่ว่าบางดอกเพิ่นก็หัวแต่ขึ้นมาเนาะจ้ะ นี่ ลุงหน่อยมานี่ ฮ้องป่าแตกคักๆนี่ เพิ่นนี่ พี่น้องจ๋าเบิ่งดอกไม้ ช่อดอกไม้จ้ะ นี่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ โอ้ย ตายตายตาย อุ้ย พี่น้องจ๋า เอา นี่ เดี๋ยวอิ๋วสิมาเอายอมนี่ โอ้ งามคัก งามคัก โอ้ ปีนี้เป็นบุญของอิ๋วคัก ขอจุ่มนี่เลยเนาะ ป๊าด ช่อดอกไม้จ้ะ พี่ อู้ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มาตัดขาเห็ดนำกัน อู้ เห็ดงามคักป่านี่ ย่างไปทางใดแจใดกะแม่น อู้ อีโตนผู้เพิ่นบ่ได้เก็บ กะถือว่าหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องจ๋า กะม่วนไปนำกัน มาลุ้นนำกัน นี่ อันหม่องเพิ่นหัวก็ขึ้นมาใหม่กะมีจ้ะ งามคัก เบิ่งดอกพุ้นนะ เป็นดอกไม้ไปเลยจ้ะ พี่ พี่น้องจ๋า คลิปนี้อิ๋วก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าอิ๋วสิพาพี่น้องมาบุกใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดก็ยังหลายคือเก่าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เต็มกะต่าอัดยัดจนว่าได้จัดเรียง จนว่าได้สอดเข้าหม่องใดสอดเข้าได้ พี่น้องจ๋า คลิปนี้อิ๋วขอลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า ไปพี่น้องจ๋า เมือ ไปเฮ็ดเห็ดกัน พี่น้องจ๋า ย่างออกมาเห็ดเหลืองมาแล้ว อุ๊ย เต็มเลย
พี่น้องจ๋า พอดีเก็บแล้ว เดี๋ยวสิได้เอาน้องเด็กเตอร์มาซอยเก็บ อุ้ย ตาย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 
ไผเอาเห็ดมาหว่านไว้ อิ๋วก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าเต็มไปอยู่จ้า
พี่น้อง ทางนี้ก็มี พุ้นน่า
หมู่เจ้าเกิดประชดข่อยบ่นี่ พี่น้องจ๋าเบิ่งพุ้น อยู่เทิงตอ พุ้นน่ะ หัวแต่เกิดก็มา อู้ย อู้ย อุ้ย ตาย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  พี่น้องจ๋าเห็นบ่ พี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่ เหลืองๆ อู้ นี่ค่ะ อยู่ข้างหนทางเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย ขวัญมา ขวัญมา ขวัญเอ้ย ขวัญมา พี่น้องจ๋า เพิ่นมาแล้ว อิ๋วสิจั่งใด อิ๋วจั่งสิได้ อิ๋วสินอนหลับบ่ล่ะคืนนี้ พี่น้องจ๋าเบิ่ง พุ้นน่ะ เต็มไปอยู่
พี่น้องจ๋า เต็มไปอยู่จ้า
อุ้ย ปีนี้อิ๋วยังบ่ทันได้ได้เห็ดเหลืองอยู่ อิ๋วสินอนหลับบ่คืนนี้ก่อน
พี่น้องจ๋า ยังบ่จบ
พี่ พี่ อยากจะเอาแบบว่าเข้าใกล้ๆ ให้พี่น้องเห็น ที่พี่น้องเห็นเหลืองๆ นี่คือแม่นเบิดเด้อจ้ะ บรรยากาศจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะจ้ะ สีสันงามจ้ะ เพิ่นแข่งกัน
กำลังสิเมือจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดกะถิ่ม อันกะต่าเห็ดกะถิ่มไว้อันข้างหนทาง แต่ว่าพี่น้องจ้า พุ้น เป็นโสดอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ย รุ่นยักษ์ รุ่นใหญ่ รุ่นนี้งามที่สุด พี่น้องจ้า มื้ออื่น มื้ออื่นมาบุกอีก โอ้ย ขนลุกขนหัวลุก มาทางนี้ก็แม่น เอ้า หมู่เจ้า ป๊าด พี่น้องจ๋า อันทางนอกนี่งาม งามคัก งามคัก ป๊าด พี่น้องจ๋า